สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ตาจะพามาเที่ยวสวนนะคะ สวนเนื้อที่อันใหญ่โตมโหฬารของเรานะคะ ตรงนี้ค่ะ เราจะมาทำความสะอาดมันเนาะ เพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะดันเก่าเนาะ เราจะมารื้อทิ้งแล้วก็จะมาปนดินเนาะ หน้าร้อนก็มาถึงแล้วจะได้ปลูกผักแล้วนะคะ แต่ว่าบรรยากาศข้างนอกทุกคนจ๋า แดดดีมากแต่หนาวนะคะ ทุกคน 0 องศานะคะ อันนี้ค่ะ เนื้อที่ของเราใหญ่โตมโหฬารมาก ในบ้านน้อยสี่เหลี่ยมหอยสังของพี่ตานี่นะคะ ตามมาดูนะพี่ตาจะทำอะไรนะ นี่ค่ะ พี่ตาจะพาเข้าบ้านก่อนนะ บ้านสวนผัก พี่ตาจะมารื้ออันเก่ามันนะเนาะ เราไม่ได้ทำมาละ ตั้งแต่ปีที่แล้วเราไม่ได้ทำ เราจะมารื้ออันนี้ใส่ถังขยงถังขยะแล้วก็ไปทิ้งนะคะ ทุกคนจ๋า แล้วก็จะมาเพี้ยวแล้วก็ทำดินทำอะไรใหม่เนาะ แล้วก็อันนี้ก็ต้นมะระคราวที่แล้วเนาะ ใครดูคลิปพี่ตาอาจจะเห็นมะระพี่ตาใหญ่โตมโหฬารมากนะคะ อันนี้ต้นหอมค่ะไม่ตาย อันนี้ขี้ไก่กับน้ำชีวภาพชีวเพิ่มของเรานะ ตามพี่ตามาดูนะคะ จะสวยงามแบบไหนนะ เราเพี้ยวเสร็จแล้วก็เนาะ นะทุกคนนะคะ ตามพี่ตาต้องใส่หน้ากากขี้ฝุ่นค่ะทุกคนจ้านะ นี่ค่ะสวนผักของเราเนื้อที่ 500 กว่าไร่นะคะ 500 กว่าคืบค่ะ ไม่ใช่ไร่นะ คืบเอานะ เราก็คืบเอากี่คืบ กี่คืบ กี่คืบ สี่เหลี่ยมผืนผ้านี่ก็ 500 กว่าคืบแล้วนะคะ อันนี้เป็นอันเก่าเมื่อปีที่แล้วนะคะ ทุกคน เราจะรื้อทิ้งให้หมดเลย เราจะรื้อออกให้หมดเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยเราจะทำใหม่เนาะ เนี่ยถ้าทำไมพี่ตาใส่ผ้าปิดปาก ใช้ผ้าปิดปาก ขี้ฝุ่นเยอะจ้าทุกคนจ๋า หน้าร้อนก็มาถึงแล้ว วันนี้ค่ะวันที่ 12 มีนา 12 มีนาแล้วต้องตัดเชือกก่อนนะคะพี่คน พี่น้องเจ้าขาตามมาดูนะคะ ทุกคนจ๋าแปลงผักแล้วก็ทำเสร็จแล้วนะนี่ค่ะพื้นที่ของเรา เยอะแยะตาแปะไปหมดแล้วก็ขัดจนขาวแล้วนะคะทุกคนที่มันเขียวๆนะคะ นี่ค่ะแล้วก็คอยหน้าร้อนเนาะ วันนี้เพิ่งวันที่เท่าไหร่22 23มีนาเองนะ22คิดว่า22นะคะทุกคนค่ะ วันพุธค่ะ นะคะ วันพุธมีนาเนาะ แล้วก็จะปลูกผัก มะละไม่แค่นี้ค่ะทุกคนจ๋ามันก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมายเนาะ ก็ติดตามพี่ตาไปเรื่อยๆนะคะพี่ตาจะปลูกอะไรมั่งเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ตาจะไปต้มมาม่ากินก่อนหิวมากๆเลยค่ะ สว่างแล้วคราวนี้เนาะ โอ้ยร้อน มาม่า เส้นหมี่ ไปเที่ยวสวนมาน้อยหน่อยทุกคน ไปเอาอันเก่ามันทิ้ง อร่อย เส้นมันขาดเนาะพี่น้อง มันไม่เหมือนเส้นสด กระเทียมดอง อร่อย อันนี้มาม่าของไทยนะทุกคน <coughs> กล่องก็หลายร้อยอยู่ แดดมันออกแต่ข้างนอกหนาวนะทุกคน 0 องศา ตอนเช้าไปทำงาน -4 -5 อยู่นะ แซ่บ ลิ้นเป็นแผล กินเผ็ดแล้วเจ็บปาก ดอกสีทองนี่ถ่ายกลางวันไม่ขึ้นเนาะ ต้องถ่ายกลางคืน หรือว่าออกไปข้างนอกแสงสว่างสว่าง มันไม่สว่างพอ โอ้ย เผ็ด อร่อย กระเทียมดองกินไม่หมด ฉุน พี่น้องเจ้าขา คลิปนี้ก็พี่ตาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ